สวัสดีค่ะ พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วกับ อี พี นี้ ตามต่อนะคะ การเก็บเห็ด มึง เข้ามากับอีก อี พี ถัดมานะคะ พาเก็บเห็ด เก็บเห็ดเหลืองคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง นี่เห็นเนาะ ดอกน้อยๆน้อยๆก็เอามันดิ พี่ ดอกใหญ่มัน เดี๋ยวจังไปตัดขามัน มากับเอื่อยเพิ่นกะ เดี๋ยวเอื่อยเขาเจ้าสิหนีจาก อย่าฟ้าวไปก่อนเด้อทางนั้นน่ะ อย่าฟ้าวหนีจากเด้อ เห็นบ่ อันนี้มันเห็ดอีหยังนี่ตุ๊ปุอยู่นี่ อืมเห็ดเหลือง เห็ด เห็ดเหลือง เห็ดดิน เห็ดแดง ว่ามื้อนี้อากาศ มื้อนี้อากาศสิบเจ็ดองศา สิบเจ็ดองศา แต่มันก็ มันร้อน <laughs> ร้อนได้ถอด ได้แก้เสื้อ พี่เห็นปะ แม่นบ่นี่แม่นเห็ดเหลืองบ่ ทรงคือจั่งเห็ดเหลืองแต่บ่แม่น มันไม่ใช่เห็ดเหลือง เห็ดแนวอื่น จะห้อยคนเก็บไปแล้วนี่ แต่ดอกเขาบ่เห็น พี่ยา ไปทางใดแล้ว โอ้ยมึงจึงได้ไปเกิดจีบเกิดแก่อยู่ในอัน ต้นไม้ <laughs> บ่มี มิดเงียบเลยทางนี่ เห็นแต่ใบไม้เหลืองๆเห็นแต่อีหยังก่อ
บอกแดดดอกบดให้จักหน่อยแล้วค่อยเห็นเห็ด
เหลี่ยมตา
เหลี่ยมตา
บ่มีเด้พี่สมเขาไปใส่แล้วนี่
พี่พี่พี่ส่งท่านเดียว
อ๋อไปทางบุญมัน
เธอยางลงตัวหั่นน่ะ
ฮะ
เขาต้องยาง
แม่นเขาต้องย่างขึ้นเพราะว่าย่างมาเบิ่งมันบ่มีดอก
ได้ขาล่าอยู่สองสามดอก
อืมพี่พี่ดอกนึงตั้งอยู่ผู้เดียวเทเลยอยู่ ดอกเห็ดตั้งผู้เดียวเทเลยอยู่ เอาคือบ่มีหมู่มีพวกมันจังสั่นบัดนี้ ปกติมันคือสิมีหมู่มันพี่ <laughs> อันนี้มันคือบ่มีหมู่มีหยังคืออยู่ผู้เดียว ดอกเดียว สวยๆ อยู่คนเดียวก็ได้จังสิบ่ <laughs> ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนมีฝูงเฮ็ดก็ได้เฮามันแยกแยะ สายตาเฮาแยกแยะสีเห็ดยากเหรออืมพี่น้องย่างมาฮอดโอ้ยโอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวคอยติดตามกันในอัน อี พี ต่อไปเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาเข้าป่าเก็บเห็ดเข้าไปในป่าลึกๆอีก ติดตามกันต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Family Fors in Sweden ด้วยนะคะ Hej då Hej då เจอกัน อี พี หน้าค่ะ
ใส่กระตาอย่างเดียว
โอ้ย
จักเนี่ยเราแบกจักหน่อย
เออซุมื้อนี้เฮ็ดแบบเรียบร้อยมันถอเก็บแบบผู้ดี
ส่งส่งผู้ดี
<laughs>
มาใหม่ๆเป็นไผ่ทุกคน
มาใหม่ๆนี่น้อยๆตัวกีตาร์ก็ไปงุมเอามัน
แม่นจักดอกเห็ดอยู่ไสเห็นแต่หญ้ามัน
<laughs>
อันอัน
เบิ่งดอกเห็ดงามคัก
วันแรกเด้พอไปอันค่ะ
โทรศัพท์ไผน้อบาดนี้สิมีแต่ของพี่สมซั่นล่ะนั่นเฟซไลน์
ฮัลโหล ไฮ
ดอกเห็ด
โอเค โอเค โอเค
อือฮึ หาไปหาไป
โอเค Ja, lite mycket.
<laughs> สตาร์ทเครื่องเองก็เครียด โอ้ยเนาะ เอาไปทนไปเฮ็ดไป อยู่ไป
ลากินข้าวยังลูก ลาบ่ต้องตากผ้าดอกมันบ่ได้ซักดอกลูก อืม จับครับหากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อก่อนไปนะ ลูกอะลูกฉัน
อืม ให้แม่เว้าจบก่อนได้บ่ลูกก็บ่
สุดที่รักฉัน
ลูกสุดที่รัก
อืม
พี่สมมึงดอกกำลังงาม
อืม
กำลังผัดแซ่บเลยนี่ มื้อหนึ่งพ่อใหญ่อ้วนเลาผัดกับเนย อันแซ่บ ดอกส่ำๆนี่ล่ะเอาผัดให้ลูกกิน
งามจัง อ๋อย
อืม
มันเลยเลย
เออเก็บเอาอยู่ต่อหน้าข้อยนั่นล่ะ
อืม อืมโอ้เลย <laughs> เอ้านึกว่าดอกเดียวสองสามดอกคุณต้น
ใจอะมึงกันน่ะกันกันงามให้ถ่ายนำแหน่
นั่นเด็ก อืม
ออนซอนนำแหน่
อืมช้อนช้อนโหลดอืม
ไปดอกเห็ด ดอกส่ำนี้เนาะกำลังแซ่บเนาะ
อืม พูดน่ะเห็นไหม
อืม มึงดอกเห็ด ข้อยก็ได้คือกันล่ะพี่สมจะเบิ่ง
อืม งามอยู่เอาเก็บให้มันเต็มสองข้างเนาะ มือเหนียวมันเต็มสองข้างเลย
เจ้าอย่าฟ้าวเว้าต่อ
เอาอีหลีตัว
มันสิได้บ่
บ่ทันได้ไปถึงเครื่องปลาอยู่
อ๋อเวลามันคือเดินไปเรื่อยๆเลยเอื้อย
เอาจ้างมันถอกคำก็จ้างมัน
<laughs> ค่ำก็ค่ำอยู่ป่านี่ล่ะติ
สร้างมันมานะ
แม่นอยู่
เมื่อนั่นเยอะก็สันเนาะอ่อน
หึ
ย่างน้ำก็สิบ่ทันเขา
<laughs> เลาฟ้าวมื้อนั้น <laughs> มื้อนั้นผู้เก็บ
มือ
ผู้เก็บเห็ดได้หยุมเห็ดนำทางเอาแล่นนำก้นแม่ใหญ่สม
ข่อยบ่มีข่อยบ่มีงานเนาะมื้อนี้ ข่อยเครียดข่อยเรียบร้อยแล้วเด้
มื้อนี้คำกะสร้างมันพะนะบัดสิว่า
เทิงเห็นเทิงเห็นเห็ดเทิงอยากได้เห็ดเทิงฟ้าวนำทางสิเมียบ้าน โอ้ยยังวะ ม่วนกุม
ท่านไหนจะพอบ่มีงานนี่กูเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัว
<laughs>
ทำกระทั่งมันเถอะอ่อนสิ
ทำบ่ได้แล้วที่ลูกผัว นั่งตาเหลี่ยมแนบนี่
ผัวกับลูกกินขี้สร้างขี้สร้างหัวมันคือว่า
หาหากินเอาเองโลดสิ
หากินเอาเองโลด
แต่เขาปลาเห็ดละมีจัดเลย
แม่กิน อาจ อาจจะแม่นแบบนั้นคือพี่ย่าว่าก็ได้มันขามไปเลย พี่น่ะมึงดอกเห็ด
คุณน่ะเห็นบ่เฮ็ดดอกว่างเต็มทุ่ง
ใส่
นี่หนี
นี่เด้หนูกับพ่อคือกันล่ะเจ้าพ่อข้อยกับพ่อคือกันล่ะ
เอากระปามันเนาะหุ่นขึ้นไปข้างฝุ่นแม่นหมดไปข้างหลังเจ้าหุ่นขึ้น
พี่น่ะ เนี่ยเห็นไหมนี่ดอกมันน่ะงามไหมเนี่ย
งาม
<laughs>
งามคือคนเก็บมันล่ะ
อันงามจังซี่ล่ะวะติ บ่อีกอย่างหนึ่งใบใบไม้มันมันบังมันแหมพี่ เราต้องนั่งลงจั่งซี้แล้วแนม ฮะ มันจั่งสิได้แม่นบ่ เออแม่นอยู่ดอก กับลางเทื่อต้องนั่งลง นั่งแล้วเบิ่งผ่านใบไม้เอา บ่ซั้นก็บ่ได้เห็ด อืม ปานดอกซากุระหล่นพู้นล่ะตอนนี้ <laughs> บึมบั่มบึมบั่มลงมา
บ่มีการสั่งเมียบอก ถ้าบ่กินแล้วบ่ต้องเก็บมาเด้อเฮ็ดอยากกิน
เราบ่ให้เราว่าอย่ามาเก็บมันเอามาถิ้มไว้แล้วก็มาแช่แล้วก็ไปถิ้มบัดนี้ เสียอั่นเห็ดให้ผู้อื่น เราก็เลยว่าให้ผู้อื่นเขาไปเก็บเอา ดอกเห็ด เหลือไว้ให้คนอื่นเขาเก็บถ้าเราไม่กินน่ะ เราบอกหนูอยู่ว่าถ้า คุณเด้เว้าปานว่าอยู่ดงว่าซั่น พ้อเห็ดหลายดอก <laughs>
พ่อดงนึงเลยติ
บ่ <laughs> มันพ้อหลายดอกมันกำลังขึ้น
ตำตำตำนี่เขาเอิ้นเป็นดงอยู่เลยติ ทางทางพร้อมบ่
ผู้เขาเก็บน่ะเขาสิเอิ้นเป็นป่าตั่ว
อืม
เขาเจ้าเก็บอั่น เห็ดขึ้นเป็นป่าเลยหั้นน่ะ
อืม
นี่เด้ได้ตัวน้อยน้อยนี่
เออตำนั้นก็กำลังแซ่บเนาะ
เดี๋ยวจั่งตัดขามันมันก็เลยตัดขา มันอยู่ข้างทาง มันกำลังขึ้น
เอาเด้อเราไปพ้อแยกนี่แยกนี่เราก็ขึ้นไปเขาก็นั่นเลย
หม้องนี้ก็มีเดะแนวนี้เนาะ
แม่นรอนนี่ล่ะที่เราเก็บเด้
นอนนี่
เอายาง
เราเก็บมาแล้วติ
อืมตรงนี้ที่ป่าขาลายที่เราญาดกันห้องนั่นดุนเนาะเสียงห้องเราก็ส่งไปนั่นเด้หาที่ส่ง
เอาอยู่ดงนี่มันมีบ่เราคือบ่ขึ้นไปเก็บ
มันก็เป็นแปลนอยู่เดะเนาะ
อืม เราคือบ่ขึ้นไปเบิ่ง
ลองไปเบิ่งไปย่างไปเบิ่งดู เที่ยมันมีเด้เที่ยบ่มีผู้ย่างเนาะก่อน
อืม ห่ามันเลียตาเขา
เออก็เที่ยเราพ้อเป็นป่าอยู่นั่นเด้ติ
บ่คือดอก อันเว้าอันเว้าเรื่องว่าเป็นป่านี่บ่คือ แต่ว่ามันอาจจะมีแหน่ แต่เราจะต้องหายังไง มันคือทรงสิเป็นแปลน
เบิ่งตรงนี้ก่อนเด้อพี่สม มันคือจังช่องเป็นแปลนไม่ช่องเป็นตะมี่นะ
หามันได้จักห้าดอกสิบดอก ตืมกัน อือฮึ เจอแล้วนี่เห็นไหมนี่ เอาบ่แม่นมันเหี่ยแต่กระตาไผตินี่ ฮะ ใจ มาเบิ่งดอกนี่ เดี๋ยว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 
คิดว่าดอกเดียวนะ
ตั้งอยู่ผู้เดียวเลยติ
เออ โดดเดียวเดียวได้โดโด
เอาหยังคือเป็นตาปายคือเป็นตานายแท้
นั่นค่ะ โอ้ย
โอ้ยพี่ย่านหนูเห็นดอกหนึ่ง
นั่นเอาแม่เอาแม่
โอ้ย
พี่บ่ทันได้เห็นที่ดอกนั่นน่ะ
ติเออเจ้าบ่ทันได้เห็นข่อยเก็บเอาซะซั่น
อืม พี่บ่เห็นดอกพี่พี่เห็นดอกนี้
เบิ่งเบิ่งท่านะณท่าที่เก็บเห็ด
พับเพียบเรียบร้อยติ
อ่านอนเก็บเห็ด
เป็นผู้เป็นผู้ดี
บ่กำลังสิถ่ายทางนั้นนี่ถ่ายดอกนั่นน่ะได้เห็ดดอกใหญ่ ผู้ทางนี่ก็แนมมาเห็นเห็ดดอกนี่ซะเด้
เออ
ก็เลยเมบลง
เลยได้อยู่ท่านั่นซะติ
โอ้ ก็เลยได้อยู่ท่านี่มึงปาด
โอ้ยสะอ่อนเนาะ
อืม
ถ้าเห็นจังซี่แล้วยังวะ
มึงดอกงามคัก ฮะ โอ้ย
โอ้เพิ่นบอกกับลูกชายเพิ่น
เนี่ย
แต่พ่อแม่นเสียงเพิ่น
เสียงโทรศัพท์ บ่โทรศัพท์
ลูกชาย
ปาดอ่อนซ้อนดอกแข็งคัก ได้ผู้ละดอกเลยเฮา
มันสิเหลือสาอยู่ที่อ่อน
ย้อนเอิ้นกันมานำก้นกันนี่ล่ะ
อืม ย่างนำก้นกันก็ได้คือเก่าหั่นติแต่มันสิได้เนาะ
อืม แม่น
อยากอยู่เด้
เขาออกกำลังกายบ่ฝรั่ง เบิ่งทรงเขาเห็นเขามีกระตงกระตา สิแม่นเนาะเขาออกกำลังกาย
ผู้ลางคนเขาก็มาแบบว่าถือกระตาไปเฮ็ดจังซี่
หึ
เขาคิดแบบเออมันถือกระตามัน
อืมอืม แม่นอยู่
อืม
เขาบ่ได้ตั้งใจมา
ได้เออแต่ว่าถือกระตามานำได้เฮ็ดก็เอาจังซี่นะ
เขาบ่ได้มี
ผู้ลางคนก็พาหมามางานเอาถุงมานำ
อืม เขาบ่ได้ตั้งใจมาร้อยเปอร์เซ็นต์คือเรา
แต่ว่าเขาบ่ได้ตั้งใจสิหมาดมหากินให้ได้หลายกว่าเฮาเด้ก่อน
เออ
เอาหมามานำ
แม่น
ถ้าหมาได้ดมหากินให้ได้หลายกว่าเฮา ผู้ลางคน
นี่เดี๋ยวแถวนี้เขาคือเฮ็ดแตกอาญาไว้อยู่หมายความว่าจั่งใด
เนี่ยพี่ได้อันอันคาล่าอยู่นี่ล่ะเนี่ยใต้รูปไม้นี่
อืม
ได้สามดอกนี่
อืม อืม พี่ <laughs> พี่สองใกล้สิได้ละพาไปเห็นระบบอันอิหยังก็ไปพบอันแผนกประสาทวิทยาล่ะสิ
นักจิตวิทยา
<laughs> จิตวิทยากับประสาทวิทยาสิได้ไปพบแล้ว
จิตวิทยามันอีกอย่าง
เอาน่ะมีบ่เราคือเห็น
ยากนำลูกนำผัว
ยากน้ำลูกน้ำผัวเกิดมาชาติหน้ามึงสิเอาบ่บ้าเพิ่นเพิ่นอยากหลายเพิ่นก็เลยถามนะ
เออแต่ว่า
กูสิได้
ผู้
คือแม่หนูว่าแตะกี้กูว่าสิเป็นปราสาทพระราชวังไปแล้วล่ะเนาะ <laughs> จักกูสิเป็นอิหยังก่อนระหว่างปราสาทกับราชวังนี่มันว่าหัวขวนกัน เป็นปราสาทนำลูก
เออแต่ว่าผู้ผู้ผู้ลูกว่าง่ายกับว่าง่ายง่ายได้แม่ด่าปานใดก็บ่เป็น ก็ก็ดี
แม่น
ผู้ลางคนน่ะพ่อแม่บ่ได้ด่าเว้า
ดี
ว่ามันลูกเทวดาก็ง่ายเพิ่นให้ก็มี
อืม
มันแล้วแต่เด็กน้อย
แม่นอยู่
ย่าลูกพี่มันดื้ออยู่แต่มันดื้อบ่ปานมีหยังปกมีหยังคุมมันเลย
เอาเอาเจ้าสิมีหยังสิเหยียบมันละตัวนั้น
นี่ นี่เด้ดอกหนึงเห็นไหม
เออ นั่น
อืมมันอยู่จังซี่
อืมอือฮึ
อืมรุ่นนี้แหละกำลังกรอบกรอบ
เอาเก็บนั่นอยู่ข้างหน้านี่อยู่นี่นั่นดอกหนึ่งนั่นดอกหนึ่งก็นี่ดอกหนึ่งอยู่ดากอีกดอกหนึ่ง
เออน่ะเห็นบ่เออ เออเก็บเอาเลย
พี่เอา นั่นดอกหนึ่ง
เอา มันคือเทะเลออยู่ซั่นแม่เนาะอืม
เดี๋ยว อยู่ดากอีกดอกหนึ่ง
นี่บ่อ่อนเข้าเออมาก้อนเทะเลออยู่สิล่ะบ่ต้องเร่งหลาย
โอ้นี่เด้นี่เด้
อุ้ยพุ่นน่ะ
โอ้ย
โอ้ยพี่สอง
ปุ่น
เออมันมันอยู่ห่างๆกันเนาะนี่นี่นี่อ่อนดอกนึงนั่นนั่นนั่น
เจ้
นั่นเออดอกน้อยนึงเออ เอามันมันคอยบ่ได้เร่งหลายตัวพี่สมแต่มันเถลอจังซี่เฮาก็หาง่ายอยู่
โอ้ยตายมึงเนาะ
แต่ว่าสีก็คือใบไม้โพด
แมนสีเดียวกันกับใบใหม่เลยมึงแน่น่ะนะ
อืม มันมันสีคือใบไม้ค่ะ
มึงมึง
ต้องต้องเบิ่งดีๆเด้เนาะอ่อนเนี่ย
โอ้ยตาย
ต้องเบิ่งดีๆเนาะ
มึงแน่ได้บักหลายดอกพี่สมอยู่หมอง
สีคือใบไม้ เออ
ว้ายมึงดอกนี่โอ้ย
อู้ เนาะ
ว้า
สะอ่อนสะอ่อน
อุ้ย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 
มีบ่พี่สมทั้งนั้นน่ะทั้งนาน่ะน่ะย่างลัดลัดลัด
คือว่าจังซั่น
มันสิเห็นไปล่ะ
เอ้า
เอาเฮ็ดจังไดคือเห็นมันล่ะบัดนี้ มึงแน่
ถ้ามัน
พี่สมเบิ่ง
ป้า
มึงจ้องมึงขามัน
ดอกใหญ่คัก
เงื่องเพอเวอร์อยู่ติ
ว้า
อันไปเห็นดอกที่มันบ่ปิดซะแล้วอีแม่
ย
ดอกมันปิดมันเงื่องใบตองเพอเวอร์อยู่
ชิด มึง ตายแล้ว นี่ดอกหนึ่ง
นั่น
นั่น
ไป
โอ้ดอกงามเจียน
พี่สมย่างอยู่บางนึงนั่น
ข่อยบ่ได้ไปซอกนั่นข่อยมาซอกนี้เออ
บ่คอยนึกว่าเจ้าย่างเขามาหนีมาหนี
เอาหาแต่แม่บ่แม่นมันอยู่นำกันนี่มันสิมี
เพราะมัน
มี
อีกอยู่ติ
ก็มือมา
บ่รอดอันน่ะเพิ่ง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 เว่อเว่อจังซี่
เพิ่งเพิ่งเว่อๆนะหาเบิ่ง
เออ มันเงื่องเพ้อเว่อเพ้อเว่อ
โอ้ยข่อยอยากหัว
ไอ้อ่อนมาได้หลายก็ข่อยก็เห็นดอกน้อยๆอยู่พุ่นเนาะ
เอาข่อยอยากหัวเฮ็ดแท้บัดนี้ คือว่าจั่งซั้น
เอาค่ะมันเห็นมันเห็นตะกี้แล้วยังว่าอ่อนนี่นะค่อยม่วน
มันค่อยม่วนตัวคันหาผู้เดียวมันบ่ม่วน
เออ
แม่นอยู่ดอก
เอาแต่ว่าถ้าถ้าย่ามาผู้เดียวย่ายางไก่เลยเนาะบ่ได้เห็นจ้อย
บ่เห็นดอกเนาะ
บ่เห็นจ้อยมาผู้เดียว เอามาหลาย
แม่มันอยู่ตรงมันต้องอยู่ใกล้ๆกันคือว่า โอ้ยมีแต่ดอกงามๆบางหนึ่ง
ย่างน้ำก้นกับมือเนาะอ่อน
เออ มันต้องเบิ่งซอยกันแล้ว
แม่นมันต้องหาซอยกันนี่วะ โอ้เจอแฝดที่อัน
เพราะว่าใบไม้มันสีคือเห็ดคัก
โอ้ยสีคือค่ะจังว่าถ้ามันบ่เงื่องเพอเวอร์มันเฮาก็เหลียวบ่เห็นเลยเนาะอ่อน
อืม
มันก็อ่อน โอ้
โอ้ยดอกน้อยมันแต่เสียดายแท้นี่
เว้าไป ฮะ
อยู่ไส
บ่ได้ อย่างงามเลย
<laughs> เธอเลยอยู่
เด้อเลยอีหลี อะไรดอกมันเหลือตาคนเนาะพี่สมอิหยังบ่โปกก็ยังบ่มีคนเห็นเนาะ
อืม
คนบ่ย่างซอยนั่นจังซี่นะ
นี่แหล้วมันปิดอยู่จั่งซี้หญ้าปิดมัน ถ้าหญ้าปกมันมันก็เป็นจั่งซี้
พอเฮาย่างบังที่เสียไปเฮาที่เฮาเดี๋ยวเฮาเฮาไม่บังก็บ่เห็นแล้ว
หญ้าปิดมัน
เออต้องเฮาย่างนำคนกันผู้ลางคนเลี้ยวซ้ายผู้ลางคนเลี้ยวขวามันก็บ่คือกัน แล้วแต่ดวงไผดวงมัน
อืม มันจั่งบ่หลุดสายตาติ
โอ้มันตรงนั่นยังวะ
ต้องอยู่นำกัน
ใช่เหรอ นี่คือบ่เห็น โอ้นี่
ดอกมันน้อย
กระตาทับนี่เนาะ
ดอกน้อย
เออ มันก็อาหารลางเที่ยงก็บ่น้อยคักมันก็พอเก็บอยู่เออ
ก็พอเอาได้อยู่แม่นบ่
แต่ว่าอยู่ไสก็เทิงไม้ไสอ่อน
ไต่ไม้ ยกไม้ขึ้นเห็นมันบ่
เออนี่บ่
มันน้อยโพดบ่
มันบ่ทันได้ใหญ่ปานใด
แนมไปว่ามันน้อย มันบ่ทันได้ใหญ่ปานใด
เห็นบ่เห็นคนละดอก โอ้ยมันนั่งคนละมุมมันเห็นคนละดอกเด้
<laughs> นั่นล่ะดอกนั่นล่ะ
เห็นคนละดอกเห็นคนละมุม
โอ้ยเห็นแต่ แต่ว่าเริ่มร้อนอีหลีเดี๋ยวนี้แหม
ย่างย่างมาหาคือบ่เห็น ต้องจ้องไว้คักๆเอออยู่มุมนี้ล่ะเด้อ เอาย่างลงมา เอา หัน
โอ้ยพี่น้องย่างมา ก็เมื่อยเมื่อยเมื่อยมีแต่ดอกน้อยๆมัน เบิ่งพุ่นนะ ดอกน้อยเห็ด เต็มเลยพี่ มีแต่ดอกพ่ออัน อิหยังก็ดอกจีมันบ่ <laughs> เขาเอิ้น บ้านเฮา ป๊าดแถวนี้แม่นหมดเลย ดอกตูมมัน โอเค ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม Family Fors in Sweden เดี๋ยวจังไดก็ติดตามกันมึงเอ่อ อี พี ต่อไปนะคะ อันนี้ก็อยู่ในป่า นี่ตอนนี้ ได้ซ้ำนี้แล้วเนาะเดี๋ยวตามล่าหาเห็ดกันต่อไป ติดตาม อี พี ถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โดเฮโด กดไลค์ กดแชร์ กด Family Fors in Sweden ด้วยนะคะ
ตายตามทางอื่น